พื่อเนี่ย
เสียงพี่เหมือนพี่พลพาซ่าเลย ติดตามช่องคนนี้ด้วย
กดไลค์กดกระดิ่งด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่พี่
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคน
ขอคนละหนึ่งไลค์กดหนึ่งไลค์แล้วพี่เติ้ลก็จะยิงหัวมันได้
พี่โดนอ้อมแล้วไม่ไหวแล้วพี่
ห้ามยอมตายทุกคนต้องกดกระดิ่ง
เห็นไหมทุกคนทำให้พี่เติ้ลชนะมัน
กดไลค์ทุกคนกดไลค์ กดได้แล้ว
แดงแดงไอโม
ไม่เป็นไรพี่จะกระโดดยิงหัวมัน มาแตก
อุ้ย
โอ้เอาเรื่อง
เอาเรื่องไหมเอาเรื่องไหม
เอาเรื่องอุ้ย
พูดเลยออกไป
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะพาน้องๆไปลงแรงนะฮะซึ่งเป็นน้องๆที่ผมเคยสุ่มเจอนะครับ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยความจำผมเต็มเครื่องผมเต็มนะฮะก็เลยอัดคลิปไว้ไม่ได้ แต่ว่าน้องๆเขาพูดจาเพราะมากนะครับแล้วก็น่ารักมากๆด้วย วันนี้ก็เลยมาเล่นกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้แต่งตัวไก่นะทุกคนนะ แต่ว่าก็เป็นคลิปไก่สายเติมนี่แหละเพราะว่าผมเปลี่ยนชุดไปแล้วนะครับแต่ว่ามันบั๊กนะฮะเข้าไปในเกมมันก็เป็นชุดเดิมนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารกันหน่อยนะครับผมอีก
Okay.
3 วันนะฮะเตรียมเปิดเกาะสวรรค์แห่งใหม่ยินดีต้อนรับ 2021 นะครับ login ในวันที่ 1 มกราเนี่ยได้บัตร Diamond Royale นะครับผม 5 ใบเลยนะครับผมแล้วก็ในวันที่ 1 เนี่ยรอโหลด map ได้เลยนะครับในเกมนะฮะแล้วก็มี pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนะครับเพียงแค่ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงล่วงหน้าในราคา 1,000 เพชรนะครับเราก็จะได้รับ skin ระเบิด Spectre Heart นะครับผมวิญญาณก็มีหัวใจไหมนะฮะ อย่างสวยนะครับทุกคนก็สามารถมา pre-order ได้นะครับตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาถึงวันที่ 31 ธันวานะครับย้ำว่า 3 วันเท่านั้นนะฮะสวยๆแบบนี้ก็จัดเลยละกันนะครับผม นี่ใช้ทันทีไปเลย แล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับเติมครบ 9 เพชรนะฮะก็จะได้รับสเก็ตบอร์ดตัวนี้ไปเลยนะครับรับแบบฟรีๆนะทุกคนนะไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะฮะเติม 9 เพชรเนี่ยก็ได้เลยนะครับผมและสุดท้ายนะครับเทศกาล ice wall ส่งท้ายปียิง ice wall ให้แล้วรอว้าวรับไอเทมทันทีนะครับกิจกรรมนี้ก็เริ่มตั้งแต่ 30 ธันวาถึงวันที่ 5 มกราคมนี้นะครับทุกคนใครที่ชอบ
Okay.
ice wall ตัวไหนแล้วยังไม่มีเนี่ยสามารถกลับมายิงได้แล้วนะครับผมนะก็ยิงครั้งละ 25 เพชรนะครับ10 ครั้ง 200 เพชรนะฮะก็เริ่มยิงได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 นะครับทุกคนไปฮะเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปกันดีกว่านะครับผม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมพี่หน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกันทุกคนเลยสวย
สวัสดีครับ
มา วันนี้จะพาน้องๆมาลงแรงนะครับผม ลุยพีคเลยเนาะ
Okay.
ลงกันเลยพี่
จัดไป
ที่คนมีคนเทพพี่ผมว่าหนีไปทางอื่นดีกว่า
โห อย่างเยอะเลยเอาลงตรงนี้ก่อนเอาลงตรงนี้ก่อน เราหาปืนก่อนเราค่อยไปซุนพวกมัน
Okay.
เดี๋ยวเราจะไม่ได้ที่หนึ่ง
เพราะผมไม่ได้ที่หนึ่งแน่ๆ
ได้
คนขนาด
เชื่อพี่ดิ
จับเฮ้ยมาได้ปืนโอเค
สวยพี่ไม่มีปืนเลย
โอ้สวยพี่มันมีปืนเลยพี่มาเอากับผมดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเองเอาไปเลย
พี่สวย ทองควง
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
เชื่อถือ พี่
เอาไหมพี่
เอา เอา
เอา
มาพี่
ขวางหน้าที่อยากได้
เว้ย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  ตัวบนมันยิงตัวบนมันยิงระวัง
ตอนพี่สุ่มพี่เล่นกับคนอื่นมีคนด่าพี่ไหม
ไม่มีไม่มี
เพราะทุกคน
ขอบคุณครับ มันอยู่ด้านบนน่ะตัวเมื่อกี้มันยิงพี่อยู่
โอเค
ที่ผมมีเอเค
ผมเห็นแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม เว้ยมันเป็นตี้เลยมันเป็นตี้เลย
มันยิงกันอยู่ ผมว่า
มันเจ็บมากมันเจ็บมากมันเจ็บมาก
ไม่ชนะ แล้ว
มีหลังมีหลัง
แต่มันหลายตัวมันหลายตัว
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
มันลงมาปะ
อุ้ยอุ้ย
ชุบได้ปะชุบได้ปะ
ไม่ได้พี่มันอยู่ทางหลัง ทางซ้าย
พี่ยิงไม่ได้เลย
จะลงงานพี่
พี่ไปแล้วพี่หนีก่อน ว้าว
ตายพี่ผมว่าไม่รอด อุ้ย สวยพี่สวย
พี่มันมียาอยู่
โอเคครับ
คน ติดตามช่องคนนี้ด้วย
นี่ กดไลค์กดกระดิ่งด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่พี่
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคน
ขอคนละหนึ่งไลค์
Okay.
กดหนึ่งไลค์แล้วพี่เติ้ลก็จะยิงหัวมันได้
ใช่
ทุกคนรีบกดนะ พี่เล่นตั้งแต่พี่ได้ Free Fire ตั้งแต่ปี2000อะไร
ไม่รู้พี่จำไม่ได้
โดนออมแล้วไม่ไหวแล้วพี่
ยาก็ไม่มี เฮ้ย
พี่ห้ามยอมตายทุกคนต้องกดกระดิ่ง
ต้องกดกระดิ่งแล้วต้องกดกระดิ่งแล้ว
เร็ว
ล่วงล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
เห็นไหมทุกคน ทุกคนทำให้พี่เติ้ลชนะมัน
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ๆเสียงพี่เหมือนพี่พลพาซ่าเลย
เพื่อน
เหมือนเนาะ
ใช่
แต่พี่ไม่มียาเลยอะตอนเนี้ย มันวิ่งหนีไปแล้วอะ
พี่ไปฆ่าศพตอนที่พี่ฆ่าได้สิ
ไม่มีเลยมีแต่กระสุน
โอ้โห
งานเข้า
วิ่งหนีเป็นผมวิ่งหนีนะ
อ่ะจัดไป
Okay.
เดี๋ยวพี่วิ่งไปหายาก่อนละกัน
โชคดีนะก่อนผมตายผมให้ลูกซองพี่ไว้ก่อน
ไม่งั้นก็เตเดเดแน่
เฮ้ยพี่เจอเห็ดแล้ว
ๆพี่นอนพี่นอน
นี่พี่เปิดโคโน่อยู่
อ๋อ
เอ้ยเจอยาอีกแล้วโอ้โห
อุ้ย
ดวงที่หนึ่งแน่เลยวิ่งมาเจอยาแบบนี้
มีโอกาสได้ไหม
ใช่ ถ้าเกิดพี่ลากขึ้นไอ้วอ อุ้ยไม่อุ้ยลูกซอง
บนเหรอ
ใช่ใช่ข้างบน
ไม่น่ามี
ไม่มีข้างบน พี่วิ่งพี่วิ่ง
โอ้โห
ข้างบนเลย
โอ้โหศพเยอะแยะเลย ขอหายาหน่อย
หมดแล้ว
ใช่
นี่เคยเจอ RUK ยิงหัวพี่ไหม
ไม่เคย
รู้สึกดีแล้วผมเองผมรู้ดีโอเคแล้ว
ฮะ
น้องผมบอกว่าเคยเจอ RUK ในเซิร์ฟ
อ๋อ
ไทย แต่มันไม่ใช่ตัวจริง
นี่แน่หัวแตกหัวแตกตัวแตกไป
โอ้ กดไลค์ทุกคนกดไลค์
กดได้แล้ว
แดงแดงลูก
เตอ
อ่ะ
กดให้
ให้เขากดไลค์แล้ว
Okay.
พี่เจอแล้วอยู่ตรง
โอ้โหมันดูอะไรกันวะเนี่ย
มันล้มแล้วเหรอพี่
ใช่
ไม่ทันเลยอ่ะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ล้มหนึ่ง
ที่ตามล่ามัน ตัวบนก็มี
อุ้ยเจ็บหนักแล้วพี่มันเจ็บหนักแล้ว
เข้าหัวเข้าหัว
ล้มยัง
มันล้มมันล้มแตกมันแตก
พี่ เสียว
เสี่ยวอะไรเสี่ยวและโซนเหรอ
ใช่พี่
เดี๋ยวพี่เห็นมีคนยิงอีกตัวนึงอ่ะไม่รู้มันอยู่ตรงไหน พี่เห็นมันละ
พี่ระวัง ไอโว
พี่เห็นมันละไม่เป็นไรพี่จะกระโดดยิงหัวมัน หัวแตก
อุ้ย โอ้เอาเรื่อง
เอาเรื่องไหมเอาเรื่องไหม
เอาเรื่องอุ้ย พูดอะไรออกไป
พี่รวยยาแล้วตอนเนี้ยยาพี่มีโคตรเยอะเลย
เท่าไหร่พี่
ยาพี่มี7กล่อง
แต่ตอนแรกพี่
ว้าว
อุ้ย
ยาหรือกล่อง
โอ้โหมารอดได้ไงนี้
แตก
อุ้ยมันเจ็บหนักพี่
แตกแล้วมันแตกแล้วมันล้ม เอาเรื่องไหมเอาเรื่องไหม
ไม่เอาเรื่อง เดี๋ยวจะโดนพี่เอาเรื่อง
เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่มีไอวอล ไอวอลกี่อันพี่อ่ะ
ล้มล้มล้ม
ล้มนะ ไอวอลกี่อันพี่มีไอวอลกี่อัน อุ้ยพี่ปั๊มยาก่อน
พี่ รู้สึก
ชนะแน่
ยาพี่ยาก่อน
ปาเลดด้วย
ที่หนึ่ง ไม่ก็ที่หนึ่งก็ที่สองนี่แหละ
พี่ได้สอง
ได้แน่ เกือบแล้ว อุ้ยเจ็บหนักพี่มันเจ็บหนัก
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ชนะแน่
เฮ้ย
พี่ปั๊มยาพี่ปั๊มยาก่อน
Okay.
แล้ว พอกับมันยิง
กระสุนพี่จะหมดเดี๋ยวพี่รอไอ้วอลพี่ก่อน
สองคน วิ่งไปแล้ว แน่
โอ้ย วงก็บีบอ่ะโอ้โห นิดเดียวเอง
พี่เขา สองอ่ะพี่
ฮู้ฮู้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมแรง ไม่เป็นไรต่อไปพี่จะไปทำอะไร
ที่สองก็เอาลงได้เดี๋ยวเอาคลิปนี้ลงก็ได้เนาะ
ลงเลยพี่
จัดไป
เย้ ต่อไป
โหได้8 คิวเอง
เลเวลขึ้น
ไปเดี๋ยวพี่เช็คคลิปก่อนถ้าเกิดว่าเสียงมันดีเดี๋ยวพี่เอาลงนะ
ได้ โอเคครับ
ครับของพี่แจกไปหมดแล้วเนาะ
ได้
ครับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบายคนดูพี่หน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย น่ารักมากๆนะครับน้องพวกนี้ ไปแล้วน้องตีน้องกายบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย